แฟนยูทูบเบอร์ทุกท่าน กะมื้อนี้ สิพามาเบิ่งบรรยากาศ อีสานบ้านเรานะครับ เปิดคลิปแรกแล้วครับผมคลิปแรกครับ คลิปแรกจะเป็นทางการ หลังซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับกะ เปิดใหม่ของ YouTube ใหม่ครับฝากกดติดตาม ช่องบ่าวต้นบรบือด้วยนะครับผม ฝากติดตามนั้นนะครับ ขอพี่น้องปองปายสุขทุกคนนะครับ กะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งสวนนะครับ สวน ของพี่น้องหลังบ้านอันนี้เป็นสวนของมะนาวของลุงครับนี่ครับ สวนมะนาว นี่ครับสวนมะนาว สวนมะนาวครับของลุง ของลุงครับ เบิ่งครับบรรยากาศ ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับหลังจากฝนตก ถล่ม หกมื้อเรียงกันนะครับ ส่วนมากตก ตอน ก่อนค่ำๆครับเวลา หกโมงแลงสามทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นงัวนะครับผมงัวครับงัว นี่ครับงัวพี่น้องเอามาปลูกไว้นะครับสวนหลังบ้านครับ ฝากติดตามมาด้วยครับช่อง บ่าวต้นบรบือครับซื้อโทรศัพท์ iPhone นะครับเฮ็ดใหม่ครับ หน้าตาบ้านๆบ่หล่อหรอกครับผม บ่หล่อนะครับแต่ใจดีนะครับ กล้องหน้าอาจจะเปิดบ่ทันได้นะครับผม บ่หล่อแต่ใจดีนะครับโสดด้วยครับอายุยี่สิบแปดปีแล้วครับผม ยี่สิบเก้าปีครับ บ่ทันมีแฟนบ่ทันมีเมียนะครับผม ฝากติดตามมาด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับผม บรรยากาศนะครับ เป็น บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นสวนครับ สวนของพี่น้องของจ่าพงสารคาม ตำรวจเมืองสารคามนะครับ สิพาย่างเลาะเล่นป่าทุ่งนานะครับ เพื่อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานอยู่ทางแดนไกลทางเมืองนอกทาง ชลบุรีทางระยองทางกรุงเทพทางเขตอะไรบางคนปทมนะครับอาจจะคิดฮอดบ้านนะครับผม โสดด้วยนะครับฝากติดตามไหมครับ บ่าวต้นบรบือนะครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ แต่ว่ากู้คืน กู้ช่อง YouTube เก่า ยากนะครับก็เลยเฮ็ดใหม่ครับผม อันนี้เป็นป่ายูคานะครับป่ายูคา ป่ายูคาครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ เพียพี่น้องไปเฮ็ดทาง งานทางแดนไกลทาง เกาหลีไต้หวัน ทางเมืองนอกทางประเทศนะครับถือว่า ในกรุงเทพมหานครเขตปริมณฑล ระยองชลบุรี ภาคใต้ภาคเหนือครับอาจจะคิดฮอดบ้าน พาชมบรรยากาศนะครับผม คลิปแรกแหกหมานนะครับ หน้าตาอาจ บ่หล่อปานใดครับผม อันนี้เป็นคอกวัวของ อดีตผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองแวงหมู่สิบเจ็ดครับ สวนผักครับ ตอนนี้เกษียณราชการแล้วครับผม พาไปเล่นเลาะทุ่งนานะครับทุ่งนาใกล้ๆบ้านนะครับผม ทุ่งนาใกล้บ้านครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มือใหม่หัดถ่ายนะครับ อาจไม่ค่อยกล้องไม่ค่อยเก่งนะครับผม มือใหม่หัดถ่ายขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวประมาณตอน ค่ำๆที่พาชมคลิปถ่ายคลิปหลายๆคลิปนะครับ เจ้าของ YouTube ก็ยังโสดนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะครับผมสองเก้าอายุยี่สิบเก้าปีครับ โสดครับบ่ทันมีเมียบ่ทันมีแฟนครับ เคยถือเคยถือกับเขาตัวครับ บ่มีใครจริงใจจักคนครับผม ไม่มีใครจริงใจจักคนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนของป้าหญ้านะครับป้าหญ้า ป้าหญ้าของ น่าจะของ ลุงชัยครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบเจ็ดบ้านหนองแวงตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับผม เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปแรกแหกหมานครับ จนโดนอาจถ่ายแค่ครับบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังนะครับผม ถ่ายมื้อละคลิปสองคลิปสามคลิปพอครับ อาจบ่เก่งปานใดครับเล่น YouTube ครับ ค่อยๆดันเจ้าของนะครับผม ค่อยๆดันเจ้าของไปครับ นี่ครับป่ายูคาครับ หลายครับพี่น้องครับ เพิ่นเอามาปลูกไว้ครับพี่น้องครับ เอามาปลูกไว้แล้วครับ หลายคักครับ หลายครับพี่น้องครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับอีสานบ้านเราครับผม ให้คนคิดฮอดบ้านไปทำงานแดนไกลต่างบ้านต่างถิ่นนะครับ ต่างบ้านต่างถิ่นนะครับผม อันนี้อยู่สวนหลังบ้านครับ มีแต่ป่าครับผม มีแต่ป่าครับ มีแต่ป่าครับผม ถ่ายคลิปแรกอาจบ่ถึงโดนปานใดนะครับ ก็ไปพยายามถ่ายนะครับผม ก็พยายามถ่ายนะครับผม ฝากติดตามนะครับบรป้องบ่าวต้นบรบือครับ เพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ เพราะว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ iPhone หก เอช Plus นะครับผม หก เอช Plus อันนี้ป่านี่ก็จะเป็นสางเกียนะครับ สางเกียเก่าครับ สางเกียเก่าอันตรายครับ มีสิงสารสัตว์บ่เป็นงู งูอันตรายแล้วก็มีสัตว์อยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปแรกวันนี้ขอยุติครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เปิดคลิปแรกนะครับ ขอฝากติดตามช่องบ่าวต้นบรบือด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม